السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย ตลอดจนถึงท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะเราก็ได้ผ่านการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการที่เราถือศีลอดมาหลายวันแล้วนะครับ นะเกือบครึ่งเดือนแล้ว นั่นคือแสดงว่าเรานั้นมีความตระหนักมีความยากีน ว่าเรานี้ทำได้ นะทีนี้ที่จริงแล้วมันเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาให้เราถือ ศีลอดนี่ แต่หากว่าเราไม่มีความยากีนพอไม่มีความแข็งแกร่งพอในการที่จะถือศีลอดนั้น เราก็ทำไม่ได้พี่น้องเลย ทีนี้ด้วยการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราเป็นคนหนึ่ง ที่มีความซอบารมีความอดทน นะอดทนในการที่ว่าไม่กินอาหาร อดทนในการที่เราไม่ ทำข้อที่ไม่ดีข้อที่เป็นมัวเสีย นะแล้วก็อดทนจากอวัยวะของเราทั้งหมดจากการไปแลข้อที่ไม่ดีไม่ห้าม นะแล้วก็เราก็อดทนในเรื่องหัวใจของเรานั้นไม่นึกถึงสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละคือเป็นส่วนหนึ่งจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรานั้นได้ นะ ได้ผ่านการทดสอบมานะเป็นเวลา10 กว่าวันแล้วนะครับ ทีนี้มันก็อยู่ในช่วงที่นะ10 20 วัน นะช่วงที่2และ3นะครับเป็น ก็สุดท้ายก็มัน ทีนี้เราก็จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้น นะให้ผ่านไปให้ได้ นะ ทีนี้วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ นะซูเราะตุลอิคลาส นะพร้อมกับบิสมิลลาห์ นะ ทีนี้มีกล่าวในซูเราะห์ในหนังสือดุรตุนนาซิฮีนหน้าที่292เกี่ยวกับฟาดิลาต ของการที่ว่า อ่านซูเราะตุลอิคลาสหรืออ่านซูเราะห์นะ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนี่แหละพร้อมกับบิสมิลลาห์ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่เรียนก็เราไม่รู้นะทีนี้ต้องรู้มั่งเลย ว่าอะไรอะไรนะคือทีนี้วันนี้ก็จะพูดเรื่องนี้ ซูเราะตุลอิคลาสบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซูเราะห์อิคลาสซูเราะห์ให้ความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะพูดถึงตรงนี้ว่าเราได้เป็นคนที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ตะอาลาหรือไม่นะแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้นะครับ นะคือชื่อก็มันคือซูเราะตุลอิคลาสนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด จงประกาศเถิดโอ้มุฮัมมัด อัลลอฮ์ตะอาลานั้นคือองค์เดียว นะแกนั่นคือหมายถึงว่าไม่ชอบไม่ทราบไม่สตินะมาตุฮันของเรานั่นคืออัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียว นะนั่นคืออัลลอฮ์ ทีนี้มาเป็นแบบนั้นแล้วนะก็มี นะพอว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดแบบนี้นะ ที่ดามิดนะ ดามิดตัวกุลฮุวะฮุวะตรงนั้นนะอัดดามีรุลิชานีคือหมายถึงเป็นดามิดนะ ลิชานีโอ้ คืออะไรล่ะกะกาลิกะฮุวะซัยดุนมุนตอลิกุน นะ maka huwa zaidun muntaliqun นะอันนี้ก็ได้ดอเมลิชานี่จะต้องไปอาศัยเกี่ยวกับวิชานะฮูก็ดู นะฮูว่าพลือตรงนั้นนะ อันนี้ก็คือพอเวลาก็มีการบาฮัสวิชาการแล้วก็จะยกมาเม็ดเลย นะยกมาเรื่องราวของนู้นเรื่องราวแบบนี้แต่หากว่าเรานะ เมื่อก็เราแบบนี้คือมันตึงอยากนะเอามากกว่านั้นก็ไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ความกันได้นะ รู้ความก็ฝันนั้นเลย งูหูปลาปลา ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปนั่นมากบอก นะทีนี้เรามาเล่ถึงคุณค่าของมัน นะคุณค่าของการอ่านกุรอานอัลลอฮ์นี่ นะ ทีนี้วิติฟาอุบิอิบติดาอียะห์แล้วก็เป็นการที่วาญิบยกกับมันนั้นนะโดยการอิบติดาอียะห์โอ้ คือมันเป็นมุบตะดาโอ้ยังมีเลยเนาะรวมหมดไปแล้ว วะคอบารุฮูและคอบัตก็มัน นะอันจุมละตุลละตีบะดะฮาและจุมละอันนี้นั้นจึงมีหลังจากมันนั้นวะลาฮาญะตันอิลลาอาอิด นะก็คือไม่มีความต้องการกับอาอิดออกมานะกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดบิมาอาอิดนะคือดอเมนะดอเมเป็นอาอิดนะ tidak berhajat kepada aid นะทีนี้ทุกๆอะไรล่ะนะทุกๆอิสมมอซูลนะมันจะต้องมีศิละและอาอิดแบบนั้นอันนี้ไม่ li'annaha hiya hu นะเพราะแต่จริงมันนะคือฮุวะ นะฮุวะนั่นmaknaมัน นะmaknaลึกเลยเนาะนะฮูนะฮูฮูนะอันนี้เขาเรียกว่า วิธีของการอะไรทำซิกรุลลอฮ์นะ อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกล่าวว่านะสุจาจงทำซิกรต่ออัลลอฮ์ตะอาลานั้น นะให้มากๆนะวัซกุรุลลอฮะกะซีรอน นะสุจาทั้งหลายจงทำซิกรต่ออัลลอฮ์ตะอาลามากๆ Wazkurullaha qiyaman wa qu'udan au mudtaji'an นะ สูเจ้าจงซิกรีต่ออัลลอฮฺตะอาลา นะ ในขณะที่สูเจ้านั้นยืน ในขณะที่สูเจ้านั้นนั่ง ในขณะที่สูเจ้านั้นนอน โอ้ นอนกันนะ ซิกรีต่ออัลลอฮฺตะอาลา Jadi ทำเป็นพรือละ ต้องไปแลเขาเลย นะ ไปแลพวกที่เขาทำเขาดูนะ Au lima su'ila anhu หรือว่าให้กับบรรดาสิ่งที่เขาถามจากมันนั่นก็คือ นะ ถามว่าพรือละ Ai allazi sa'altumuni anhu wa huwallah นี่แหละ นะ นี่แหละ arti นะ arti ก็หมายถึงผู้ที่ได้ถามสุ นะ ผู้ที่ว่าจะถามกับสูเจ้า sa'altumuni โอ้ sa'altumuni นะ จากมันนั้นคือหมายถึงว่าถามฉัน นะ ที่สูเจ้านะ ได้ถามกับฉันจากเรื่องนี้นะ huwallah นะ ก็หมายถึงว่า huwallah นี่คืออะไร Banyak เรื่องเนาะ Iz ruwiya anna Quraisyan เพราะว่า นะ มีเขารายงานว่าแท้จริง anna Quraisyan แท้จริงคนกุไรชนั้น qalu เขาเหล่านั้นกล่าวว่า Ya Muhammadu นะ sif lana rabbuka allazi tad'una ilaih โอ้มุฮัมมัด เธอนั้นจงบอกคุณลักษณะให้กับเรา นะ เกี่ยวกับพระเจ้าของเธอ นะ บอกมา Ya Muhammad sif lana rabbuka นะ ก็หมายถึงบอกลักษณะของพระเจ้าของเธอนั้น allazi tad'una ilaih ที่เธอนั้นได้เชิญชวนพวกเราไปหา ไปเชิญมา ไปเพื่อที่ว่าเธอว่าอัลลอฮ์ ปนุปดีนะ Ya Muhammad sif lana โอ้มุฮัมมัด จงบอกลักษณะให้กับพระเจ้าของสูเจ้านะ ที่เธอนั้นก็หมายถึงว่า เชิญชวนพวกเรานักเร่งปนุปนะ ทีนี้เมื่อปะนั้น فنزلت هذه الآية พอเป็นปะนั้น นะ อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ทรงลงอายะห์นี้ขึ้นมาทันที Allahus Samad นะ อันนั้นคือหมายถึง Allahu ahad, qul huwallahu ahad นะ ไปya Allahu ahad พอปะนั้นนั่นคือหมายถึง นะ พอลงปะนั้น อัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงประทาน Allahus Samad อัลลอฮฺตะอาลาเป็นที่พึ่งเสมอ นะ อัลลอฮฺตะอาลาเป็นที่พึ่งของบรรดามัคลุกทั้งหมด นะ Tuhan นะ ที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทำมันพรือแล้วแต่เรื่องของแก นะ เราไม่จะมีสิทธิ์อะไรในการที่จะทำตรงนั้นไม่ นะ เราไปแต่เชื่อพอ Allahus Samad อัลลอฮฺตะอาลาเป็นที่พึ่งเสมอ As-Sayyidul Masmud ilaihi fil hajati คือหมายถึงแกนะเป็นอะไรล่ะเป็นซัยยิด นะเป็นหัวหน้าในการที่เป็นที่พึ่งกับมัน นะคนที่มีความต้องการที่จะพึ่งกับอัลลอฮฺตะอาลา นะ เป็นฮายาวะอีจีในบรรดาสิ่งที่เขาต้องการ ต้องการอะไรล่ะต้องการโน้นต้องการนี้เราเนี่ยต้องการอันนู้นไอ้นี่คืออัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮฺตะอาลาเป็นที่พึ่งเสมอพี่น้อง เราต้องการอะไรเราขอนะขอเลยแกเนี่ยเป็นอะไรเป็นอัสซัยยิดแกเป็นหัวหน้า นะส่วนหน้านะแกนะเป็นครบเลยก็มาถึงแกเป็นตุฮันกันละมาลิกินนัสอิลาฮินนัสที่เราอ่านเพ้อนะอัลลอฮฺตะอาลานั่นคือหมายถึงว่าเป็นเจ้าแผ่นดินของบรรดามนุษย์ อัลลอฮฺตะอาลานั่นแกเป็นตุฮันของบรรดามนุษย์นั่น ทีนี้เราก็นะ เราต้องการอะไรเราขอกับแก มินซาบะดีอิลัยฮินะ มินซาบะดีอิลัยฮิจากบรรดาสิ่งที่เราต้องนะ พึงกับแกนะกับบรรดาสิ่งที่ว่าเรานี่มีความพึงกับแกนะอิซากอซาดะฮูคือมาถึงเวลาเรามีการนึกขึ้นมาคิดขึ้นมาปัดเพื่อจักทียาอัลลอฮ์นะโรคมันระบาดนะเลิกได้เลยเพิ่ง มากๆเร่งมีทำงานทำการแล้วจะมาแล้วเราว่าไปนะว่าไป นะเพราะนั้นคือว่าไปสินั้นฮิตแล้ว วะวัลมอซูบบิฮิอะลัลอิตลักอันนั้นก็คือเป็นคุณลักษณะกับแกนั่นคือสมตะมะโตนะอย่างเดียว นะคือแบบนั้นเลย ทีนี้ฟะอินนะฮูมุสตัก นินอันฆอยริฮิมุตลักอน แต่จริงอัลลอฮฺตะอาลาแกเป็นผู้ที่มหารวย แกเป็นผู้ที่รวยทั้งหมดเลย จากบรรดาสิ่งอื่นนะจากบรรดาสิ่งอื่นทั้งหมดนั่นคือมันที่แกรวย เพียงแต่แกบอกว่ากุนฟายากุนแต่นั้นหรอก ในสุเราะห์ยาซีนว่าเพื่ออิซาอารอดะชัยอันอัยยะกูละละฮูกุนฟายากุน ในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างนึง นะต้องการที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือมาถึงแกนะทำแบบนี้ละ นะเพียงแต่แกบอกว่ากุน ฟายากุนมันก็เป็นขึ้นมาทันทีเจ้าจำเป็นมันก็เป็นขึ้นมานั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาแกมี ความรวยที่ขนาดนั้นคือแกทำได้ทันที นั่นตุฮันนะตุฮันปะนั้นเลย ทีนี้การที่เขาเป็นการบาฮักวิชาการโอ้ต่างๆนานาเลยทีนี้อัลลอฮฺตะอาลาทำในด้วยอะไรล่ะด้วยอิรอดาตของแก ทำด้วยกุดเราะห์ของแกไม่ใช่นั่นคือหมายถึงว่าตุฮันเลยเราก็มีการบาฮักโอ้ไปทำบันทึกตุฮันนะ เรื่องของตุฮันก็เรียกนะตุฮันปะนั้นอันนี้ป่าลึกสักนิดเนาะนะ วะกุลลุมาอาดาฮูคือมาถึงจากบรรดาทุกสิ่งที่อื่นจากแกนั้นมุฮตาจุนอิลัยฮิมีความต้องการกับแกเพเลยอันนั้นคืออัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮฺตะอาลาเป็นที่พึ่งเสมอ นะสิ่งอื่นจากแกนั้นคือมาถึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เลย มักลุทั้งหมดนะบรรดาสิ่งที่ว่าปนุปนิทั้งหมดคือนะอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นอะไรมุสตักนิน นะก็เป็นผู้ที่มหารวยปะนั้นอันนี้จะต้องไปเรียนอะไรแต่ไปเรียนสิฟัต20นู่นแหละ สิฟัต20นั้นครบไหมแหละมาจากนู่นมาจากนี่นะบรรดาคนอาลิมอุลามะ นะก็ได้ชี้แจงให้เราได้บายานให้แก่เรา นะคือพูดให้แก่เราได้ฟังกัน จนกระทั่งว่าคือมาถึงว่ามากเสียเหลือเกิน <laughs> พี่จะไม่อิจิฮาติฮี นะในทั้งหมดนะทิศทางของมัน ในทั้งหมดมันทิศทางของมันทิศทางของอะไรล่ะทิศทางปนุปนี้ปนั้นใช่ไหมต่างๆนานาเนี่ย นะวะตารีฟิฮีลิอิลมิฮิมแล้วก็เป็นผู้ที่ว่ามีตะริฟของมันมีคำนิยามของมันให้กับวิชาความรู้ของเขานั้นบิสซามาดียะติฮีนะโดยการที่ว่าที่พึงกับแกโดยการพึงกับแกบิคีลาเป็นอะฮะดีซียะห์โดยขัดกับคำว่าสิ่งที่ไม่นั้นนะคือข้อที่ไม่นี่จะต้องได้แล้วโอ้ทำขึ้นไม่คิดขึ้นไม่ทำปนุปนี้ทำปนี้โอ้มันนะไม่ได้พ้นหาเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นแล้วเรียนไปเรียนนู่นเรียนนี่เพื่อมาถึงผลสุดท้ายโอ้ไม่ได้ทำเวลาทำห้านไปทำห้านไอ้อื่นนะไอ้คือพนัน นะนั่นคือเราเลยไม่ใช่ตุฮันนะนะ วะตะกรีรุลับซินี่และก็มีการ ย้ำนะคำพูดนั้นนะอัลลอฮุกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดฮะคือมาถึงอัลลอฮ์ นะสองคำเลยนะ ลิอิชอารี นะในการที่ว่าทำให้ นะเห็นชัดตรงนั้น นะชีอะห์ก็ได้ชีอะห์ของอิสลามนะทีนี้คนเรานะคือมาถึงชีอะห์นะจะต้องสร้างขึ้นมาแล้วคือมาถึงต้องการที่จะให้รู้อัลลอฮ์อัลลอฮ์คือใคร นะคืออัลลอฮ์คือใครปะนี้นะคือจะให้เกิดขึ้นมาตรงนั้นเลยไปเกิดชีอะห์ของอิสลามชีอะห์ในการรู้จักบิอันนะมินลัมยัตซิฟูบิฮิลัมยัตฮิกุลิลอูลูฮิยะห์ นะเพราะแท้จริงการที่ว่าไม่มีลักษณะกับแก่พนั้นนั้น ไม่เหมาะสมในการที่จะเป็นตุฮัน นะไม่ใช่ถ้าหากว่าตุฮันอ่ะนะอัลลอฮ์ทำอะไรไม่ได้นั่น นะอัลลอฮ์ตาลาทำอะไรไม่ได้อัลลอฮ์ตาลาทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่อัลลอฮ์และปนั้นเราปนั้น อันนั้นเราทำได้อันนี้เราทำไม่ได้นั่นคือความคิดความอ่านของเรา แต่อัลลอฮ์ตาลานั้นกุนฟะยะกูนนั่นคืออัลลอฮ์ตาลา ลัมยะลิดนะทีนี้อัลลอฮ์ตาลานั่นคือลัมยะลิดลัม ลิอันนะฮูนะอัลลอฮ์ตาลานั่นคือแกนั้นเป็น นะไม่ใช่เป็นปะ นะไม่ใช่เป็นปะเนาะลัมยะลิดนั่นคือหมายถึงอัลลอฮ์ตาลาไม่ใช่เป็นปะ นะไม่ใช่เป็นปะของใครไม่นั่นคืออัลลอฮ์ตาลา นะอันนี้คือเป็นการอะไรละวะลัมยูลัดแล้วก็อัลลอฮ์ตาลาก็ไม่ต้องการกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะเป็นปะเป็นลูกโอ้ลัมยะลิดวะลัมยูลัดโอ้อันนี้นี่ลัมยะลิดอัลลอฮ์ตาลาไม่มีลูกอัลลอฮ์ตาลาไม่มีปะ แบบนั้น สลับกันไหมนะตรงนั้นลัมยะลิดวะลัมยูลัด นะ วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดและก็อัลลอฮฺตะอาลานั้นแกไม่เหมือนกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นคือตุฮานไม่เหมือนกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนี่คือตัวเราว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนี่คือนะลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลาแต่ถ้าเราไปคิดแล้วนั้น มาเนี่ยทีนี้เราอ่านเป็นคราวๆแต่นั้นแหละเพื่อต้องการที่เราจะรู้นะไม่ให้มากแรงแต่รู้มากๆแต่เดี๋ยวก็ว่าคือแหละอันนี้คือเรื่องของมัน นะ ทีนี้เรามาเล่นหะดีษ นะก็แต่นบีเกี่ยวกับเรื่องอะไรกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนี่แหละนะเราจะอ่านคือมาที่ว่าพาไปลึกถึงนิดนึงนะแต่ว่าลึกนิดไปนั้นแหละ นะคือแอบกับนะบรรดาทีนี้ความรู้ของเราจะให้เหมือนกับความรู้ของ นะบรรดาอิหมัมนั้นไม่ได้ไหมใช่ไหมแล้วทีนี้ไม่ได้ทีนี้เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเราก็อัลฮัมดุลิลละห์นะที่เรามีความสามารถที่จะมาเล่งได้พูดได้ให้กับพวกเราทั้งหลายนะเป็นแบบที่ว่าสั้นๆคือมาถึงไม่เอาให้ลึกแรงแต่เดี๋ยวก็ลึกๆแรงๆแต่เดี๋ยวไม่ถึง นะเมื่อกติว่าไปแล่ที่ในโบนั้นนั่นนะในรูนั้นนั่นมีน้ำผึ้งก็ว่า นะ ทีนี้ไปแล่น้ำผึ้งยังในนั้นนะนู่นะนู่นะ แต่เนี่ยนู่ตัวสั้นนั่นคือมาถึงว่าแยงเข้าไป นะว่าห้างสั้นก็เรียกนู่ห้างสั้นแยงเข้าไปในรู ก็ว่ามีน้ำผึ้งล่ะแยงเข้าไปไม่มีนะ ไม่มี เดี๋ยวนี้บอกไม่มีก็มาบอกเลยว่าไม่มีวะนะที่เป็นว่านั่นก็มีน้ำผึ้งอย่างนั้น di manaในตัวที่ว่าห้างยาว นะมันนั้นไปยืนไปแล้วโอ้นี่ยังมี ตัวโลกวันนี้แหละคือแสดงว่าความรู้ความต้องการของมนุษย์เรานั้นมันเหมือนกัน นะไอ้นู่ห้างสั้นมันก็บอกว่าไม่มีไอ้นู่ห้างยาวว่ายังนั่นแหละห้างยาวทีนี้เราจะต้องแปลอัลกุรอานแปลหะดีษให้ยาวๆสักนิดแล้ว นะเพราะนั้นทีนี้เราก็เจาะไปไม่ต้องเจาะมากๆเดี๋ยวไม่รู้ความเข้าใจเลยนะ ก็เจาะมากๆคือแต่ละคำแต่ละคำนั้นมันมีเรื่องของมัน ที่เรามาเรียนหะดีษดีว่า รุยะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอลานบีว่า กอลาอันนะฮูกอลาลิอาอิชะห์นะท่านนบีนี่แกได้พูดกับท่านหญิงอาอิชะห์โอ้แกพูดกับ นะกับเมียแกเลยอาอิชะห์นี่คือเมียตัวเล็กแก นะ คนเล็กแกไม่เป็นตัวไม่ได้เนาะบาป คือมาถึงว่าแกได้กล่าวให้กับ นะท่านหญิงอาอิชะห์ นะว่าเพื่ออะไร ลาตะนามีฮัตตาตะมาลีอัรบะตะอัชยะ นะทีนี้แกบอกว่าเธอนั้นโอ้ไอชา เธอนั้นอย่านอนนะ จนกระทั่งว่าเธอนั้นจะต้องทำสี่ประการนี้โอ้ไม่นอนนะแหละที่นะเธอนั้นนะอย่านอน นะอย่านอนนะลาตานามีเธออย่านอนนะจนกระทั่งว่าเธอนั้นอาไม้สี่ประการนี้ทีนี้เราก็อาไม้มั่งเลย นะอาไม้คือสี่ประการนี้นะก่อนที่เราจะนอนทุกครั้งแหละ นะจะนอนนะคือมาถึงอาไม้ก่อนนะทำอะไรล่ะฮัตตาตัคตามิกุรอาน จนกระทั่งว่าเธอนั้นขอทำกุรอานก่อนอันนี้เรื่องขอทำกุรอาน ขอทำกุรอานนะถือว่าขอทำกุรอานก่อนที่นอนนั่นแหละ นี่ทีนี้มาแล้วที่ขอทำกุรอานพรือล่ะ วะฮัตตาตัจอัลอัมบิยะละกะชะฟา อันยอมัลกิยามะ และก็เธออย่านอนก็จนกระทั่งว่าเธอนั้นให้บรรดานบี มีการชะฟาอะห์กับเธอในวันกิยามะห์ นะในวันกิยามะห์นี่ก็หมายถึงให้บรรดานบีทั้งหมด 124,000 นะให้การชะฟาอะห์ให้การสงเคราะห์ให้กับเธอก่อนนะอันนั้นนบีว่าร้องแล้ว นะ วะฮัตตาตัจอะลิลมุสลิมีนรอดีนะอันกะ แล้วก็เธออย่านอนเหมือนกัน นะจนกระทั่งว่าบรรดามุสลิมีทั้งหมดนั้นมีความพอใจกับเธอโอ้โหลำบากเนาะ ก็ลำบากสักทีนะลำบากเป้เลยแต่คนที่ไม่รู้อะไรสักทีไปทำเพื่อได้ก็ทำกุรอานล่ะจีนอนแล้วนี่ปนุปนี่นะอันนั้นเรื่องก็มัน วะฮัตตาตัฟอาลีฮะญะตันวะอุมเราะตันและก็จนกระทั่งว่าเธอนั้น นะทำอะไรทำฮัจญีและทำอุมเราะห์ก็ลำบากทั้งปี นี่คือนบีแกเล่นกับนางอิชากับแต่นี่นางอิชานะทีนี้อาอิชาว่าพลื้อแหละ นะ ฟะดะคอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม ดังนั้นคือบรรนางอาอิชา ก็เข้า ดังนั้นคือแต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เข้าไป นะ ฟะบะกี ฟะบะกียัตอะลัลฟิรอซี ฮัตตาอะตัมมัสศอลา ทีนี้ก็มาถึงว่านะแต่เข้าไป ทีนี้ นะเลิกก็ไปอยู่นะ บนอะไรบนผ้าพรม บาบากิยัตก็มาถึงไอชาข้าวแล้วเนาะบากิยัตคือตัวตาล่ะอนุดาคนละไม่มีตัวตาตกลงว่าคือมาถึงว่านะ ปนางไอชานี่ก็อยู่บนผ้าพรมนั้นฮัตตาอะตัมมัสศอลาจนกระทั่งว่าสมบูรณ์ในการมายังนะ ฟะลัมมาอะตัมมะฮากอลัตยารอซูลุลลอฮ์ ท ทีนี้พอไปนั้นเสร็จนะนบีแกเข้าไปไหมนะนบีแกเข้าทีนี้เหลือไอชานั้นอยู่บนอะไรละบนผ้าคลุม จนกระทั่งว่า นะนบีนั้นแกทำมาอย่างสมบูรณ์ ทีนี้พอเวลาสมบูรณ์แล้วนั้นก็ลัดยารอซูลัลลอฮ์ทีนี้นางก็กล่าวว่ายารอซูลัลลอฮ์ ฟะดากะอบีวะอุมมีอามัรตานีบิอัรบะติอัสยะลาอักดิรุอะลาฮะซิฮิสซาอะห์ ทีนี้ฟะดากะโอ้ย นะโอ้ปะของฉันโอ้มะของฉัน เธอนั้นได้ใช้ให้ฉันทำสี่ประการที่ว่ากันเดียวนี้ นะที่เธอได้ที่ฐานนั่นคือมาถึงว่าที่เธอนั่นคือมาถึงว่าใช้ให้ฉันที่ฐานนั้นได้ทำใช้ให้ฉัน นะให้การทำสี่ประการนั้น ลาอักดิรูคือฉันไม่มีความสามารถที่จะทำได้เลย ในเวลา ชั่วโมงเดียว ทำแบบเพื่อและปิศาอาตีในเวลาในชั่วโมงนี้ฉันทำไม่ได้อันอัฟอาลาฮาในการที่ว่าฉันจะทำกับมัน นะทำไม่ได้ แต่เมื่อทำไปนั้นนะนบีบอกเพื่อปะตะบัสซามารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยนบีก็ยิ้ม นะนบียิ้มเลย นะคือมาเจอฉันยิ่งแกไม่รู้พ่อในตรงนั้นนะนบีก็ยิ้มเลย จะทำเป็นเพื่อได้นะ อย่านอนนะจนกระทั่งว่าไปเรื่อยแล้วอนุปนุนะจนกระทั่งกุรอานนะปนั้นเลย วะกอละทีนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าอิซากอรอนะอิซากอรอตันกุรอาน อิซากอรอตันกุรอานนะเมื่อว่าเธอนั้นโอ้ไม่ใช่กอรอตะกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด นะในเมื่อว่าเธอนั้นคือมาตั้งอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด นะ ฟะกะอันนะกะคอตะมัตกุรอานเหมือนกับเธอนั้นเป็นคนอะไรล่ะเป็นคนที่คอตัมกุรอานนะเป็นคนที่คอตัมกุรอาน นะเป็นคอตัมกุรอานเธออ่านกุลอัลลอฮุอะฮัดเธอคอตัมกุรอานแล้ว วะซาศ็อลลัตอะลัยยะวะอะลัลอัมบิยะมินกับลีกอรซิรนาละกะชะฟะอูยอมัลกิยามะห์ นะเมื่อว่าเธอนั้นกล่าวศอลาวาตบนฉัน แล้วก็ศอลาวาตแต่บรรดานบีก่อนจากฉัน ก็จากนั้นคือเธอนั้นก็เป็นคนที่ได้รับการชะฟาอะห์ของบรรดานบีทั้งหมด ในวันกิยามะห์แต่นั้น เราอ่านศอลาวาตนบีนี่คืออ่านศอลาวาตนบีมีมาเราว่าตอนไหนตอนไหนไม่ นะว่าตอนไหน นะพอนบีแกเลขคุมไปปานนั้นเลย นะอ่านกูอัลลอฮ์นะคือปนุปนี้ วะยัสตัฆฟะรลิลมุมินีนกุลฮุมรอดูนะและก็ขออิสติฆฟารให้กับบรรดาคนมุมินีนทั้งหมดดังนั้นพวกเขาเหล่านั้นก็มีความพอใจกับเธอ นั่นแหละคือหายไหมล่ะนะบอกแกจะเลื่อยขึ้นมานี่นะปนุปนี วะอิซากุนตะซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร และในเมื่อเธอนั้นนะ กุนตีไม่ใช่กุนตานะวะอิซากุนตีในเมื่อว่าเธอนั้นอ่านซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ฟะกัดฮะญัตตีวะตะมะรตี นะก็แสดงว่าเธอนั้นเป็นคนที่ได้ทำฮัจญีแล้ว และเธอนั้นก็ได้ทำอุมเราะห์แล้วนี่แหละคือแสดงว่าการที่เราไม่รู้นั่นนะเมื่อกับแต่นี้อาอิชาคือมาที่ทำปืนได้เลยยารอซูลุลลอฮ์ นะที่ฉันจะทำแต่เมื่อกับนั้นฉันไม่มีความสามารถที่จะทำได้ละอักดีรูฟีฮาซิฮิสซาอะห์แกว่านะท่านจะทำเป็นเรื่องละนบีก็จะเลยให้บอกนี่แหละคือคำพูดก็แรกของบรรดานบีที่แรกของผู้ก็อัลลอฮฺตาลา นะปนุปนีทีนี้เราก็จะต้องรู้เลยก่อนที่เราจะนอนนะเราอ่านได้ละอ่านกุลฮุวัลลอฮ์นะแบบนั้นแหละคืออ่านได้กุลฮุวัลลอฮุอาฮัด นะแล้วก็อ่านศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะแบบสั้นๆอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดก็ได้เลยพี่น้อง อันนั้นคือข้อที่ง่ายๆแต่ว่าที่เราทำไม่ได้นะเพราะเราไม่รู้ดอก นะนอนเฉยๆแบบนั้นเลยนะไม่นั้น อันคือกันนะว่ายีนอนเลวนั่น อันอาลี อิบนอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเอามาจากท่านอาลีลูกอบีตอลิบบอกว่าอันนะฮูกอละกอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามแต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอรอากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดบะดะศอลาติลกอดี นะอาซารมัรรอต ใครก็ตามที่ก็อ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนะจำไว้แล้วก็อ่านใหม่กัน ใครก็ตามที่อ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดหลังจากมายังกอดีมายังคือมายังซุบฮ์เสร็จโอ้อ่านซุบฮ์นี่เลยตัวเดียวนี่อ่านเนาะ นะอ่าน อาซารมัรรอตก็มาถึง10 ครั้งอ่านกุลฮุวัลลอฮ์10 ครั้ง นะลัมยาซิลุอิลัยฮิซัมบุนไม่มี นะไม่ไปได้ถึงให้กับเขานะคือมาถึงบาปนะ บาปคือจะไม่กระทบกับเขาเขาจะไม่ทำบาป บะอินญะฮะดะฮุชัยฏอนแม้ว่าชัยฏอนนั้นมันจะพยายามทำเป็นเรื่องก็แล้วแต่ นะตกลงว่าการที่อ่านกุลวัลลอฮุอะฮัดนี่10 ครั้งนี้ชัยฏอน จะทำให้เราทำบาปไม่ได้โอ้นี่แหละเราป้องกันเนาะ ป้องกันแร่ทีนี้เราก็เหมือนปนุปนิโมบอกว่าจะต้องแยกมุกก่อนพอแร่แล้วว่าจะได้เป็น นะเป็นโรคนั้นไหมก็แยกแล้วก็มีปนุปนิแยกมุกนะแยกมุกปนุปนิ นั่นแหละอันนี้คือไม่อ่านกุลวัลลอฮุอะฮัดหลังจากมายาซุบฮ์เสร็จ ตอนนี้เลย แล้วก็อ่านกุรอาน10 ครั้งแต่นี่ชัยฏอนนั้นมันก็จะทำให้เรานั้นนะทำบาปไม่ได้ แล้วก็มันพยายามปัดปลื้อก็มันทำไม่ได้อันนี้นะคือแสดงว่าเราอ่านตะฮิดนะตัวเดียวกุลวัลลอฮุอะฮัดพร้อมกับบิสมิลลาห์กันเลยนะอันนี้คือตัวรู้ว่าเราก็วัลลอฮุอะฮัดนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเลยก็เล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะคือหมายถึงว่าทั้งหมดนะเป็น คำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราจะอ่านไหมหลังจากที่เราไม่สุโบเสร็จแล้วมาอ่านกุรอัลลอฮ์10 ครั้งชัยฏอนมันไม่มีความสามารถที่จะนะให้เรานั้น นะทำบาปได้และมันพยายามปัดพรื้ก็แล้วแต่นะเราก็จะไม่ทำบาปนี่แหละคือเครื่องมือป้องกันกับชัยฏอนนอกจากเรานั้นก็ละกาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมันก็ละลาย ทีนี้เราอ่านกุรอัลลอฮุอะฮัดวันต่อวันวันนั้นนั่นคือชัยฏอนมันจะทำให้เรานั้นทำบาปไม่ได้จริงไหมล่ะที่เราไม่เป็นทำบาปได้นะเพราะเราไม่อ่าน นะเพราะเราไม่รู้เพราะนั้นแหละวันนี้ก็เพียงแต่นี้ก่อนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์